ช่วงเวลาขณะนี้ในนามคณะท่านเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วย ญาติพี่น้องสามีลูกๆผู้เป็นที่รัก ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้ร่วมแสดงน้ำใจไมตรีตั้งแต่ค่ำคืน วันที่ 16 เป็นต้นมาวันที่คุณแม่จากไป หลายท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรมในแต่ละค่ำคืน และหลายท่านได้ร่วมแสดงออกในน้ำใจไมตรี ด้วยการมอบพวงหรีด ดอกไม้ชนิดต่างๆเพื่อเป็นเครื่องแทนน้ำใจไมตรี สิ่งเหล่านี้จะคงปรากฏอยู่ในหัวใจของครอบครัวพ่อบุญ หากมีโอกาสคงได้ตอบแทนทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า ของท่านทั้งหลาย ด้วยน้ำใจไมตรี หนึ่งสตรีที่รวมใจเพราะบุญคนนี้หนา หนึ่งมารดาของบุตรพิสุทธิ์ศรี หนึ่งชาวพุทธเลิศล้นเป็นคนดี หนึ่งชาวไทยผู้นี้กตัญญู คือคุณแม่บัวเพราะบุญ ผู้ค้ำจุนครอบครัวพาใจสู้ เป็นต้นแบบของบุตรหลานงานเชิดชู ความเป็นอยู่ตลอดมาพาชื่นใจ จากพ่อบุญแม่ยอมช่วยประดิษฐ์ งามโสภิตกิริยาอัธยาศัย จากนครนายกจิตจอดจ่องานทั่วไป ถึงบั้นปลายได้อาศัยเมืองปทุมธานี คู่ชีวิตคุณพ่อเดชเพราะบุญอุ่นอุรา มีบุตรธิดา6 คนสารศักดิ์ศรี บุษบาผู้ใหญ่วันดีอุดร บุษบงน้องนุชนราวดี ทั้งหกนี้สุดวิเศษเขตความรัก ต่างประจักษ์รักแท้ที่แม่มอบ ปฏิบัติชอบถูกทางอย่างประจักษ์ แม่ทำบุญสุนทานเบิกบานนัก เหมือนแม่ถักสายใยบุญอบอุ่นใจ สัพเพสังขาราในครานี้ คุณแม่บัวพ่อบุญชีพจบสู่ภพใหม่ บุตรหลานน้องกตัญญู บูชาใจ สุดอาลัยในรักแท้แม่บัวพ่อบุญ